โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น
สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดของแม่จำเนียร งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 สำหรับ10เลขขายดีของแม่จำเนียรงวดนี้นะครับ มี 28 95 87 73 26 92 72 47 97 และ 25 นะครับ อยู่ในอันดับที่ 1 ก็คือ 28 อันดับที่ 2 ก็คือ 87 นะครับ ต่อมาทางด้านฝั่งขวามือนะครับ ช่องแรก ครบรอบ วันประสูติสมเด็จพระสังฆราช 26 มิถุนายน 2470 อายุ 97 ปี เลขมงคล ในหลวงร10 728 495 904 0405 2872 73 และ 95 วันที่ 25 มิถุนายน วันอังการกี สันคะสติจตุรพี แด่องค์ พระพิฆเนศ อ่านตามที่พิมพ์มานะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เลขปกสลากงวดนี้ 526 562 25 และ 26 หลวงปู่ศิลาให้เลขหลังเหรียญ บุ๋มปนัดดา 192 เลขปฏิทินคำชะโนด เด่น 4 กับเด่น 0 หลัก 4 มี 40 41 42 45 47 49 หลัก 0 มี 05 09 และ 01 อาลัยสิ้นคุณแอดโฉมฉาย อายุ 73 ปี เลขดังบึงกาฬ 678 กับ 18 แม่นมากขั้นเทพให้เด่น 6 มี 61 62 66 67 และ 68 เลขปฏิทินจีน 394 932 32 และ 23 247 ในวงเล็บ 6 กับ เลขธูปเรียงเบอร์ แป๊ะตังกวย บนให้เด่น 4 มี 41 45 และ 46 ล่างให้เด่น 0 มี 02 03 และ 06 17 32 35 และ 85 เลขตาม ระวังเบิ้ล 1122 และ 77 ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นทาง เลขเด็ดที่ทางแม่จำเนียรได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณมากครับ